สวัสดีค่ะ หลากรสชาตินะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปและสปอยเรื่องราวตอนจบของตัวละครที่เหลือจาก EP ที่ 1 ซึ่งนี่เป็น EP ที่ 2 นะคะ เราก็ต้องมาเริ่มกันที่นักแสดงกันเช่นเคย ฮวางอี้ รับบทสัตว์เทพบรรพกาลของบรรพเทพไป๋เจี้ยเผ่ากิเลนเพลิงนามหงรื่อ ลู่ผิง รับบทสัตว์เทพบรรพกาลของบรรพเทพเทียนฉี่มังกรพิษนามจื่อหาน หลี่เจ๋อเฟิง รับบทสัจเทพจื้อหยาง ทิฟฟานี่จง รับบทองค์หญิงสามแห่งตำหนักสวรรค์จิงจ้าว ห่าวซ่วย รับบทองค์ชายใหญ่แห่งตำหนักสวรรค์จิ่งหยาง เรื่องราวของหงรื่อ สัตว์เทพกิเลนเพลิงของสัจเทพไป๋เจี้ยในการต่อสู้กับจอมมารเฉียนอี ได้สละตนเองเพื่อช่วยไป๋เจี้ยสังหารจอมมารจิตต้นกำเนิดดับสูญแต่ไป๋เจี้ยก็ได้เก็บเศษวิญญาณของหงรื่อมาไว้ณภูเขาเลี้ยวหวัง ให้หงรื่อเป็นสัตว์เทพผู้พิทักษ์ทวนเทวะช่างไท60,000 ปีให้หลัง เมื่อครั้งทวนเทวะช่างไทปรากฏขึ้นบนโลกอีกครั้ง หงรื่อก็ถูกสังหารโดยจิ่งเจ้า องค์หญิงสามของตำหนักสวรรค์ฟ้าปางใหม่ ลูกสาวของอูฮวน หลังจากที่เศษเสี้ยววิญญาณของหงรื่อได้สูญสลายหายไป หงรื่อก็น่าจะได้ไปถือกำเนิดใหม่ แต่เปลี่ยนจากร่างกิเลนเพลิง ผู้น่าเกรงขาม มาเป็นสุนัขสีส้มที่น่ารักและน่าเอ็นดู หลังจากที่สัตว์เทพทั้งหมดได้ตื่นขึ้น หงรื่อก็ได้กลับมาในฐานะของสัตว์เทพอีกครั้ง และกลับสู่ร่างของสัตว์เทพกิเลนเพลิงดังเดิม เรื่องราวของจื่อหาน สัตว์เทพมังกรพิษของสัจเทพเทียนฉี่ในยุคบรรพกาลเป็นหนึ่งในเซียนเทพที่ดูมีความสุขมากๆคนหนึ่ง ภายหลังได้ติดตามมหาเทพเทียนฉี่ทำภารกิจลับที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับเหล่าเซียนเทพบนสวรรค์ ต่างกล่าวหาว่าทั้งสองเป็นกบฏของแดนสวรรค์ ก่อนเกิดเหตุการณ์กับจอมมารได้ถือครองวชิระม่วงศาสตราเทพของเทียนฉี่เอาไว้ ตามคำสั่งของมหาเทพ แต่เมื่อเทียนฉี่ถูกไปเจ้าสังหาร จื่อหานก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ 60,000 ปีให้หลัง เขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเทพปีศาจหรือว่าเทียนฉี่ก่อนหน้านี้ไปเจ้าสังหารก็จริง แต่ก็ยังคงเก็บเศษเสี้ยววิญญาณของเทียนฉี่เอาไว้ บอกก่อนเลยว่าเรื่องราวของจื่อหานนั้นมีไม่มาก แต่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตอนแรกหรือว่าตอนจบ จื่อหานก็คือหนึ่งในสองคนที่รักและซื่อสัตย์ภักดีกับเทียนฉี่มากที่สุด เช่นเดียวกันกับเย่หมีซ่างเสินแต่จุดจบของผู้ที่ซื่อสัตย์และภักดีเช่นจื่อหาน เขาก็ได้สู้และปกป้องเทียนฉี่ทำหน้าที่ของสัตว์เทพของสัจเทพเทียนฉี่ได้ดีที่สุด จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้ว เป็นหนึ่งตัวละครที่เราให้ความสำคัญมากๆ คือนอกจากจะหน้าตาดี นิสัยดี มีพลังสัตว์เทพมังกรพิษแล้ว ก็ยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์และภักดีที่สุดอีกหนึ่งตัวละคร ซึ่งเป็นตัวละครที่เรารักมากๆอีกคนหนึ่งเลย ต่อไป เรื่องราวของจิ่งหยางและจิ่งเจา จิ่งหยาง ลูกชายคนโตของหงห้าสี อูฮวนและมังกรทองมู่กวาง ในตอนจบสุดท้าย หลังจากที่ได้ทำความผิดมามากมาย ทั้งศึกระหว่างตำหนักสวรรค์และแดนปีศาจที่ได้ทำลายและสร้างความเสียหายให้กับดินแดนมนุษย์ และดินแดนอื่นๆที่ใกล้เคียงกับอาณาเขตสงคราม ซ้ำยังรับคำสั่งจากมารดาอย่างอูฮวน ไปทำลายเจดีย์ผนึกมารในดินแดนมนุษย์ และสังหารปี้สี่ผู้ดูแลเจดีย์ผนึกมาร และจิงหยางยังได้สังหารจือหานสัตว์เทพของสัจเทพเทียนฉีอีกด้วย เมื่อช่างกู่ตื่นขึ้นก็ได้ลงโทษด้วยการถอดถอนยศองค์ชายใหญ่รัชทายาทของตำหนักสวรรค์ให้กลายเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ส่วนจิงเจ้าองค์หญิงสามของตำหนักสวรรค์บุตรสาวเพียงคนเดียวของหงห้าสี อูฮวน และมังกรทองมู่กวง ในตอนแรกก็ได้ทำผิดพลาด เพราะหน้ามืดตามัว เรื่องความรักที่มีให้กับชิงมู่ ต่อมาก็ได้พยายามเปลี่ยนแปลง เป็นหญิงสาวเพียงคนเดียวที่หลังจากการตื่นขึ้นของมหาเทพไปเจ้ามหาเทพยอมแต่งงานด้วย เพื่อทำให้ช่างกูเกลียดแค้นตนเอง จึงใช้จิ่งเจ้าเป็นเครื่องมือ เพื่อให้ตนเองบรรลุแผนการเมื่อ60,000 ปีก่อนที่ได้วางเอาไว้ ซึ่งในตอนจบนางก็ยังไม่มีคู่ แต่มีชีวิตอยู่แบบเทพเซียน ในตำแหน่งขององค์หญิงตำหนักสวรรค์ดังเดิม ต่อมาเป็นเรื่องราวของจื้อหยาง สัจเทพผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ฟ้าปางก่อน ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความยุติธรรมเป็นที่หนึ่ง ได้หลับไหลไปพร้อมกับพิภพเทพที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ 60,000 ปีก่อน ตอนสงครามต่อสู้กับจอมมารเฉียนอี ได้สละชีวิตช่วยเหลือไปเจ้าและได้มอบดินแดนเทพให้กับสัตว์เทพทั้งสามปกครองดูแล โดยมอบให้กับมังกรทองมู่กวง มังกรเกล็ดลิ่นกู่จิน และหงห้าสีอูฮวน เป็นคนดูแลสวรรค์ฟ้าปางใหม่ พร้อมมอบตำแหน่งมหาเทพให้ ก่อนที่จื้อหยางจะเข้าสู่การหลับไหลณพิภพเทพตลอดกาล และการกลับมาของสัตเทพจื้อหยางในระยะเวลา 60,000 ปีให้หลัง ก็เริ่มขึ้นหลังจากที่มู่กวงและคนอื่นๆ สามารถรวบรวมศาสตราเทพทั้งสี่ของสัจเทพยุคบรรพกาลได้ครบ นั่นก็คือ วชิระม่วง หรือแซ่จันทราของสัจเทพเทียนฉี่ ทวนเทวสุริยะ หรือสร้อยข้อมือโกเมน ของสัจเทพจื้อหยาง ทวนเทวะช่างไทของสัจเทพไปเจ้าดาบบรรพกาลช่างกู่ของสัจเทพช่างกู่ และทำการเปิดผนึกพิภพเทพขึ้นอีกครั้ง จึงทำให้สัจเทพจื้อหยาง และเหล่าเซียนเทพในยุคบรรพกาลมากมาย ที่หลับไหลได้ตื่นขึ้นมา และเรื่องราวสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือ เรื่องราวของไปเจ้าสัจเทพผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ฟ้าปางก่อน เทพหนุ่มที่ขึ้นชื่อเรื่องความเย็นชา แต่มีรักที่มั่นคง เทพที่มีความรักยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ เขายอมทำลายสรรพสิ่งเพื่อช่างกู ยอมใช้ชีวิตตนเองเพื่อแลกกับความสงบสุขของสามพิภพ ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ช่างกูเกลียดแค้นตนเอง เพราะหากวันหนึ่งที่ตนได้สูญสลายแตกดับไป ช่างกูจะได้ไม่เหลือเยื่อใยความรัก ความผูกพันกับตน นางจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดหลังจากที่เขาหายไป ไปเจ้าใช้เวลาวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างนานถึง 60,000 ปี เพื่อหยุดยั้งมหันตภัยร้ายที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง หลังการตื่นขึ้นอีกหนหนึ่งของช่างกู โดยการสร้างร่างเซียนของตนที่มีนามว่าชิงมู่ สร้างจุนแห่งแดนทะเลเหนือ และปัวเฉียน ร่างเซียนที่เก็บผนึกพลังของสัจเทพเอาไว้ เมื่อมหันตภัยร้ายกลับมาอีกครั้ง เขาก็ได้สละตนเองเพื่อช่วยเหลือช่างกูไว้ ได้ตามที่ตนเองต้องการ แต่เมื่อช่างกูตื่นขึ้น ก็ได้ใช้พลังหุนตุ้นนำพาไปเจี้ยกลับมา และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในตอนจบสุดท้ายของเรื่องนี้ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอกระซิบความต้องการของตัวเองเล็กน้อยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ว่าอยากให้ย่วยหมีสร้างเสรินกับจือหานมังกรพิษของเทียนฉีกลับมาเหมือนเดิม อยากให้คนรอบๆกายของเทียนฉีกลับมานะคะ เพราะว่าเทียนฉีดูน่าสงสารมากๆ เขาเสียคนรอบกาย คนที่รัก ซื่อสัตย์ภักดีกับเขาไปจนหมดแล้ว ในตอนสุดท้ายก็อยากให้คนรอบกายของเทียนฉีกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เรื่องนี้จิงเจี้ยน องค์ชายรองแห่งตำหนักสวรรค์ มีความสัมพันธ์อันดีกับองค์ชายรองของแดนปีศาจ ดังนั้นคิดว่าในตอนจบหลังจากที่ช่างกู่ได้ช่วยจิงเจี้ยนออกมาจากไฟบรรลัยกัน แล้วก็ถือครองตำแหน่งเทียนตี้ ส่วนเฟิ่งหรานก็น่าจะได้เป็นเทียนโฮ่แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเหล่าปีศาจก็คิดว่า หลังจากนี้ไปดินแดนก็น่าจะสงบสุขดังเดิมค่ะ และเรื่องราวของช่างกู่กับไปเจ้าก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิม แล้วก็ไปเลี้ยงดูลูกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในตอนจบสุดท้าย และพิภพเทพได้กลับมาเปิดผนึกอีกครั้ง สัจเทพทั้งสี่ได้อยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้า กูจินได้กลับมาอยู่ณวังชิงฉืออีกครั้งหนึ่ง และหงรื่อกลับคืนสู่ร่างเดิมเมื่อ 60,000 ปีก่อน อันนี้ก็คือตอนจบที่เราหวังเอาไว้นะคะ